สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้ก็จะซ่อม Macbook Air 13 นิ้วปี 2015 นะครับ วันนี้มีเข้ามาหลายเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ 5 แล้วครับ เครื่องก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์สดไปนะฮะ อาการเครื่องคือเปิดไม่ติด คืนนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ กินก่อนออนเหมือนกันแต่เครื่องไม่ติดนะครับ บอร์ดช็อตเหมือนกันนะครับ คือถ้าเรามีประสบการณ์นะครับ แค่ จ่ายไฟจาก supply เราก็จะรู้แล้วครับว่า เครื่อง เสียหาย เบื้องต้นเสียหายจากตรงไหนนะครับ นี่ก็จะมองออกว่า บอร์ดมีการช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวถอดบอร์ดออกมาซ่อมเลยนะครับ เครื่องทุกเครื่องนะครับ ก่อนที่จะมาถึงมือช่าง จะมีพนักงานหน้าร้านคอยตรวจเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเสียหายจาก อะไหล่ภายนอกครับ หน้าร้านเขาก็จะทำการ แก้ไข แล้วก็ จบตั้งแต่หน้าร้านครับ ไม่มาถึงตรงนี้นะฮะ ถ้าเป็นงานซ่อมบอร์ดครับ ก็จะส่งมาถึงมือผมนะครับ ที่แล้วเรามีบริการตรวจเช็คฟรีนะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านที่เครื่อง เสียหายเปิดไม่ติดนำเข้ามาเช็คได้เลย ไม่มีค่าตรวจเช็คนะ ครับ เราจะประเมินราคาแจ้งราคาก่อนที่จะซ่อมด้วยนะครับ แจ้งตามตรงว่าของเราถูกกว่าศูนย์หลายเท่านะครับ เพราะเท่าที่รู้คือเหมือนศูนย์เขาไม่ได้ซ่อมบอร์ดมั้งส่วนใหญ่มีอะไรเขาก็จะเปลี่ยนครับ ของเราก็ซ่อมเฉพาะจุด แน่นอนว่าซ่อมเฉพาะจุดต้องถูกกว่าเปลี่ยนทั้งบอร์ดอยู่แล้วนะครับ บางครั้งก็เสียหายนิดเดียวจุดเดียวเล็กๆเองครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนบอร์ดนะครับ วัดเบื้องต้นยังไม่เจอช็อตนะครับ ก็บอร์ดเหมือนจะพยายาม บูตแต่ว่าก็ยังดับนะครับ มันจะมีอุปกรณ์บางตัว เสียหาย ตอนนี้ผมวัดยังไม่เจอจุดช็อตนะครับ ก็ จะ ตรวจเช็คดูนะครับจากกล้องครับ ผมก็จะวัดไฟตาม step ก่อนนะครับ PP3V3 ไฟไม่ออกนะครับ มีตรงจุดนี้สงสัยอยู่เหมือนกันครับ ตัว C ตัวนี้หัวมันดำมากเลย ไม่ติด ตัวนี้ก็อยู่ในวงจร 3V3 เหมือนกัน C 3280วัดจากตรงนี้ก็ ไม่ช็อตนะครับนะ ไม่ช็อต แต่อุปกรณ์ที่มันมีตำหนิผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ หรือมันอาจจะ ใกล้จะช็อตหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ก็ เครื่องเหมือนกับพยายามจะบูตพยายามจะติดนะ หัวข้างหนึ่งมันดำนะเปลี่ยนไปเลยดีกว่า งานซ่อมก็จะมีงานยากบ้างง่ายบ้างนะครับ ถ้างานยังไม่เคยซ่อมมาก่อนส่วนใหญ่ก็จะไม่ยากนะครับ มีบอร์ดอะไรไหมเตรียมไว้ก่อน โอเค บอร์ดไม่มีตำหนิเลยนะครับก็มีอยู่แค่จุดเดียวเพราะฉะนั้นก็ให้สงสัย จุดที่มันมีตำหนิไว้ก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่หาย ก็ต้องเปิด Schematic วัดไฟ ใน step ต่อไปนะครับ น่าจะไม่ใช่หรอก แต่ว่ามันมีตำหนิก็เปลี่ยนไว้ก่อนครับ เพราะไฟไม่ออกในส่วนของ 3V3 ครับไอตัวนี้มันมี อยู่ในวงจรของ 3V3 ด้วยครับ ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยน ตัวเล็กๆอย่างนี้จริงๆหายากนะ คือเขาไม่แสดงตัวไม่เผยตัวครับ เป็นตัวที่มีตำหนิเห็นชัดๆเลยแตกหรือไม่อะไรเงี้ยนะอย่างนั้นง่ายครับ อันนี้ไม่เผยตัวเลย หัวดำนิดเดียวเองนะ ติดเลยนะ เดี๋ยวต้องลองประกอบดูก่อนครับมัน ไม่น่าจะเสียแค่นี้นะ ติดแล้วได้ยินเสียงไหม โอเค ถ้าเราเจอจุดเสียง่ายๆอย่างเงี้ยก็ซ่อมง่ายครับ ถ้าไม่เจอก็ อาจจะใช้เวลาครับเพราะว่า คือแค่ซีตัวเล็กๆแต่ว่าเหมือน เขาแอบอยู่ครับ ไม่เห็นตำหนิเลยว่าเสียนะ เครื่องที่ส่งมาซ่อมนะครับเราจะมีการเขียนครับเลขที่ ที่บอร์ดก็เขียนนะครับพัดลมก็เขียนแบตก็เขียนฝาหลังก็เขียนก็จะเป็นเลขที่เดียวกันไม่ต้องกลัวว่าจะปนกันนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ น้องๆหน้าร้านก็จะ เขียนมาให้เรียบร้อยหมดแล้วก็มันจะมีเป็นกล่องมานะครับตอนนี้ผมเอาออกจากกล่อง ก็คือแยกกล่องของใครของมันนะครับ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ มาละ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ว่ามีเวลาว่าง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าลูกค้าจะมานั่งรออยู่หน้าร้านนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าทิ้งไว้ ไปทานข้าวก็ สักช่วงเย็นจะมารับก็จะมีเวลาในการทำคลิปนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับงานซ่อม Macbook Air 13 นิ้วนะครับปี 2015 ครับอาการเครื่องมาก็คือเปิดไม่ติดนะครับ ลูกค้าเคยให้ศูนย์เช็คมาแล้วนะครับ แต่ว่าเห็นแจ้งว่าเขาแจ้งราคาสูงแจ้งราคาเปลี่ยนบอร์ดก็ไม่สู้ราคาก็มาเก็บไว้ตั้งนานนะครับ เรามาเจอคลิปมาเจอเพจร้านก็เลยนำเข้ามาให้เราซ่อมนะครับก็ใช้เวลาซ่อมไม่นานเหมือนที่เห็นเลยครับตัวนี้ซ่อมแค่ประมาณสัก 15 ไม่เกิน 20 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม MacBook ซ่อม iPhone ซ่อม iPad นะครับ ก็สามารถถือเครื่องมาให้เราตรวจเช็คได้ที่หน้าร้านได้เลย ที่ร้านเรามีบริการตรวจเช็คฟรีนะครับ ก็จะแจ้งราคาก่อนซ่อมนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ เราจะมีบริการ ให้คำปรึกษา ทุกๆอาการนะครับ บางครั้งไม่ต้องมา คือสงสัยว่าเครื่องเป็นอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย เราจะมีพนักงานคอยให้คำตอบนะครับ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศก็สามารถส่งงานมาซ่อมที่เราได้นะครับ เรามีบริการซ่อมทั่วประเทศนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ